โอ้ พี่น้องเอ้ย ยังไงค่อยมาลำบากแท้ บ่มีเรือก็ลำบากไปอีกแบบนึง โอ้ ถูกแล้ว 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 โอ้ย ชุชุชุ ชุชุชุ สวัสดีครับผม เอา พบกับผมอีกแล้วเนาะพี่น้อง วันนี้ก็จะมาใส่ไอ้เบ็ดตามฝั่งคลองฝั่งห้วยพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เอาไอ้เบ็ดโฟมเนาะพี่น้อง ได้เบ็ดโฟมมา 20 กว่าหลังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอามาใส่ตามไอ้เกาะที่มันอยู่ในน้ำ น้ำมันท่วมเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงฤดูใส่เบ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่รอแต่น้ำมันจะขึ้น ขึ้นไปในบิ่งนา ตอนนี้ก็มันยังอยู่ในห้วยในคลองอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำมันยังไม่ทันขึ้นบิ่งไร่บิ่งนา เอา เดี๋ยวขึ้นบิ่งไร่บิ่งนายามไหนก็จะได้ใส่เบ็ดคันกันเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้มาใส่เบ็ดเหยื่อจมพี่น้องเอ้ย เป็นไอ้เหยื่อหอย เอาเหยื่อหอยมาใส่ มาลองใส่ดู ว่ามันจะถูกบ่พี่น้อง เอาเบ็ดราวมานำ มัดเบ็ดราวมาสองราว นี่ล่ะพี่น้อง มันเป็นเกาะที่ว่าน้ำมันท่วม แต่ว่าก็บ่มีเรือข้ามไปดอกพี่น้องเอ้ย จะได้เดินลุยน้ำไปสองต่อ เอา ข้ามตรงนี้แล้วก็จะได้ข้ามไปนู่นอีก เอาเบ็ดราวมาลองดู ใส่เหยื่อจมเนาะพี่น้องเอ้ย ว่ามันจะได้ผลอย่างเขาว่าบ่ โอ้ น้ำยังไม่ทันได้ขึ้นฝั่ง ยังไม่ทันได้ขึ้นไปท้องไร่ท้องนาเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ เดี๋ยวค่อยมาดู มา ให้ลงไปดูไปใส่กัน นาห้วยนามาดพี่น้องเอ้ย ยามนี้ก็งามงาม ข้าวก็ได้ แต่เวลายามน้ำมาก็ท่วมหมด บ่ค่อยจะได้ผลปานใด มันก็จะเป็นป่าโคกมะตูมเนาะพี่น้อง น้ำก็จิมาร่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย จิมาทางนี้แล้วก็ แต่ก่อนมันก็ มันมีผนึกข้ามอยู่พี่น้อง เขาเอาแมคโครมาปิดแล้วก็ สู้น้ำไม่ไหวคือเก่า น้ำเซาะก็พังคือเก่า เอา ก็เลยบ่มีบ่อนจิข้ามเลย ก็จิต้องได้เดินตัดไปนี่แหละพี่น้อง เรือก็บ่มี มันมีแล้วก็พายบ่เป็นนำหมู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าผมพายเรืออีโป๋งบ่เป็นเนาะ เอา เดี๋ยวลงไปดูไปใส่กันครับผม โอ้ย โอ้ อย่างดีว่ามันเป็นหน้าร้อน ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ชื่อ อู้ คือลึกแท้ ชื่อ โอ้ย เรือก็พายบ่เป็นนำหมู่ มีเรือก็คงสิพายบ่เป็นดอกพี่น้อง เมื่อก่อนก็มีทางข้ามอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำมันพัดหักขาดหมด โอ้ เวลาน้ำมาจริงๆ ก็คุ้มแถวนี้นี่ท่วมหมดเลยพี่น้อง โอ้ หน่วยหัวลิงแก่หมดแล้ว เก็บไปตำส้มเนาะพี่น้องเอ้ย หมากหัวลิง เอ๋อ นี่ก็จะเป็นไอ้ป่าโคกมะตูม เดี๋ยวรออีก คงจะไม่นานดอกพี่น้อง คงจะได้ใส่เบ็ดเหยื่อลอยเนาะ เอาเหยื่อฮวกเหยื่อเขียดมาใส่พี่น้องเอ้ย น้ำก็จะขึ้นจากมาดนี่ก็ พู้นทะลักไปหาแถวชายป่าโคกมะตูมหมดแล้วพี่น้อง ใส่เบ็ดเขตๆ ชายป่าพุ้นละ เพราะว่าปลามันจะขึ้นไปกินมดกินแมงเนาะพี่น้องเอ้ย เอา ข้ามด่านหนึ่งแล้ว ยังเหลืออีกด่านหนึ่ง โอ้ย จะข้ามไปใส่หมดแล้วพี่น้อง เอา ลองเอาเบ็ดโฟมมาใส่ พี่น้องเอ้ย เหยื่อก็เหยื่อหอยหมัก หมักแค่คืนเดียว ยังไม่ทันเน่าดอกพี่น้อง เอา อันนี้ก็จะเป็นเบ็ดราวเนาะ อันนี้เบ็ดราว จะได้ใส่นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ลงข้ามไปเบิ่งว่าน้ำมันลึกตื้นส่ำใด น้ำจิลึกจิตื้นส่ำใด โอ้ เชิงลงลงเชิงเสียวๆ เนาะ <laughs> เอ้ย อู้ พี่น้องเอ้ย ยังไงค่อยมาลำบากแท้ บ่มีเรือก็ลำบากไปอีกแบบนึง เวลาพี่น้องเอ้ย มันเป็นน้ำ น้ำมันท่วมเนาะ มันเป็นเกาะอยู่กลางมาด เบ็ดราวก็จิใส่แถวนี่แหละพี่น้อง จิใส่ตามมาดมาเลย มีแต่น้ำ จุกกู ป่าชายเลน ป่าชายเลนน้ำจืดพี่น้องเอ้ย ป่าชายเลน เฮ้ย คิดว่าปลามันคงจะขึ้นมาหาอยู่หากินแถวนี้ละ เอ้า บ่มีไผฮู้เนาะพี่น้องเอ้ย ว่ามันจิอยู่ตรงไหน มันคงอยู่ในน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ มิ่มรังใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย แหม หัวน้ำอะ โอ้ มีหัวน้ำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง โอ้ โอ้ ลงมานี่ก็ลึกหน่อยนึง ป๊าด มิ่มคือมาหลายแท้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอ๊ะ มีแต่หัวน้ำใหญ่ๆ เลย โอ้ ดูหัวน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ มิ่มในป่านี่คือหลายแท้ มิ่มหลายจริงๆ มิ่มหลายจริงๆ เอา ทิ้งไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอ้ ป่ามันรกโพด รกอีหลีพี่น้อง ป่ารกจริงๆ โอ้ คิดว่าแต่รังต่อพี่น้องเอ้ย มันรังต่อหรือรังอิหยัง รังอะไรนี่ โอ้ รังมด โอ้ น้ำมันท่วมหมดเนาะพี่น้องเอ้ย มดก็เลยมาอยู่ ขึ้นอยู่บนต้นไม้ มีโนนอยู่หน่อยหนึ่ง โอ้ มีแต่รังมด มดในป่านี่หลายหลายพี่น้องเอ้ย เอา ตอนนี้ก็มาถึงเกาะแล้วพี่น้อง มีโนนอยู่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าแถวนี้น้ำมันล้อมหมดพี่น้อง น้ำมันจึงอ้อม มีอยู่โคกๆ หน่อยหนึ่ง โอ้ มีแต่รังมดใหญ่ๆ เลยพี่น้อง บ่แม่นมดแดงนะพี่น้อง มันเป็นมดคัน โอ้ เหมือนรังต่อ ใหญ่ปานรังต่อ มันเป็นเกาะอยู่ในห้วยในคลองเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำอ้อมอีก อ้อมเกาะนี่แหละพี่น้อง โอ้ เป็นตามีกบหลายเนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามีลูกปลาเอาแอบมาใส่กบนำ ตามบวกจังซี่ อ้าว เหลือสองสามหลังก็เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ กลางคืนเขามาหายิงนกพี่น้องเอ้ย นกหลายจริงๆ โย่ เอา ยังไงก็คอยมาดูมาลุ้นกันตอนเช้าเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่เคยใส่เหยื่อหอยจักทีพี่น้องเอ้ย แล้วก็เกาะนี่ก็บ่ค่อยมีคนได้เข้ามาปานใด ก็สำหรับคนที่เขามีเรือเนาะพี่น้อง ยามน้ำมันท่วมเขาจะมาหาแทงปลาในเกาะนี่แหละ เอา ยังไงก็คอยมาดูมาลุ้นมาเชียร์กันตอนเช้าเนาะพี่น้อง โอ้ย ตื่นมาตอนเช้าก็บ่ค่อยมีแรงพี่น้องเอ้ย เสียงปวดๆ เมื่อยๆ มึนๆ เอา ไปดูเบ็ดราวก่อนพี่น้อง ค่อยจิดูเบ็ดราวแล้วค่อยจิข้ามเกาะไปดูไอ้เบ็ดโฟมที่ใส่ไว้เมื่อวานเนาะพี่น้องเอ้ย เอา ลงมาดูเบ็ดราวก่อน จิหมานบ่ ลองมาดูเบ็ดราวก่อน เขียดอีจิกสามารถขึ้นกกไม้ได้ คือเงียบจ่อยแท้ คืนแรกบ่ทันกินบ่ ตื่นเช้ามาเชิงเหนื่อยเชิงเมื่อยพี่น้องเอ้ย ฮะ ก็สายเติบ ค่อยได้มา มาคือเงียบจ่อยแท้ มื้อนี้ก็คงจะบ่ทันกู้ดอกพี่น้อง ไว้ลองเบิ่งอีกจักคืน ให้เหยื่อมันเน่าก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำแห้งหลายเติบ น้ำแห้งหลาย ใส่ โอ้ เหยื่อบ่ทันเน่า เสียงดิ้นปั๊วปั๊วทางนี้มันไปทางไหน บ่เห็นหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลากไปทางไหนเนาะ บ่เห็น บ่เห็น โอ้ ได้ยินปลาดิ้นอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่เห็นทุ่น พาไปทางไหนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาหาพี่น้องเอ้ย นี่ลากไปทางไหน หาไม่เห็นเลย สงสัยโฟมจมน้ำพี่น้อง เย้ย หายเฉย หลังนี้เป็นไง โอ้ เหยื่อบ่หมด หลังนี่สิแหลกๆ พี่น้อง เฮ้ย ปลาอะไร โอ้ ถูกแล้ว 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 โอ้ย ชุบ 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 โอ้ย เฮ้ย ตั้งกล้องกันพี่น้อง เยอะ ปลดยากแท้ล่ะ ได้ปลากดสอง เอ้ย หายแล้ว เอ้ย โอ้ย หลุดหายซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้ปลากดสองตัวพี่น้อง ว่าจะให้พี่น้องเบิ่ง หลุดหายซ้ำ เออ มิดจ้อย เอา เดี๋ยวไปเบิ่งใหม่ ว่าจะโชว์พี่น้องจักหน่อย พี่น้องเอ้ย หลุดมือซ้ำ เดี๋ยวจะได้กลับไปหาหลังหนึ่งอีกอยู่พี่น้อง หายังไม่ทันเห็น ปลากดพี่น้องเอ้ย สองตัว เอ้ย เงียบจ่อยแท้ มีแต่รอยหลุดพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำก็แห้งอีกหลาย น้ำแห้งหลาย น้ำแห้งหลาย โอ้ สรุปแล้วบ่เห็นหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอา ลองมาหาตาม หาอีกเบิ่ง เห็นไหมแม่ เอา ถูกแล้วพี่น้องเอ้ย ถูกอีกตัวหนึ่ง เอา ปลดก่อนพี่น้องเอ้ย ได้สามตัวพี่น้องเอ้ย กด เอา คิดว่าพุ้นละ คงจะเป็นจักคืนสองคืน ไว้ให้เหยื่อเน่าๆ เนาะพี่น้องเอ้ย ค่อยจิถูก ตอนนี้เหยื่อบ่ทันเน่า มันบ่ทันเหม็น เอา ยังไงก็ มื้อหน้ามื้อหลังค่อยจิมาพามาเบิ่งใหม่พี่น้อง ได้สามตัวพี่น้องเอ้ย ปลาช่อนตัวหนึ่งก็หลุดมือซ้ำ บ่ได้ เอา อีกหลังหนึ่งก็ จักมันพาลากไปไสเนาะพี่น้องเอ้ย พาเบ็ดลากไปหาจักก็บ่เห็น มันลากไปไกลแล้วมั้ง เอาละพี่น้องเอ้ย ได้สามตัว ก็ถือว่าพอได้ตำพริกเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นคืนแรกมันก็บ่ทันถูกดีปานใด เอา เดี๋ยวค่อยมาดูคืนที่สองต่อพี่น้อง ว่ามันจะถูกน้อยถูกหลายส่ำใด คืนแรกก็พอจะได้ตำพริก เอา คืนสองอาจจะได้ต้มได้แกงเนาะพี่น้องเอ้ย เอา ก็ฝากคลิปนี้ไว้ ให้กดติดตามให้นำแน่พี่น้อง ช่วงนี้ลุงโชคก็เปิดช่องใหม่เนาะพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ลงคลิปหลายปานใด เอา สำหรับคนที่เปิดมาเห็นก็ ยังไงก็กดติดตามให้ลุงโชคนำแน่เด้อพี่น้อง เอา ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม เอา สำหรับคลิปนี้ก็คงจิลาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้ ตะพานตายก็ โอ้ จะเท่าแขนนี่แหละพี่น้องเอ้ย